ทักทายสวัสดีทั้งเพื่อนใหม่และก็เพื่อนเก่า ทั้งพี่ๆที่เพิ่งเลื่อนผ่านเข้ามาเนาะจ้า สวัสดีทักทายจากรัฐเวสต์เวอร์จิเนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา กับอีหล่าพิมมี่ศรีอีสาน USA เพจนี้เปิดเข้ามาเสียงเว้ากะจ่อยๆเนาะจ้า อีสานแท้อีสานว่านะคะ น้องพิมมี่ศรีอีสานเป็นคนจังหวัดนครพนมค่ะ อาศัยอยู่ที่ชนบทอเมริกา รัฐเวสต์เวอร์จิเนีย เข้าปีที่ 8 ที่ 9 แล้วจ้า ช่วงนี้อยู่ในช่วงของฤดูใบไม้ผลิเนาะค่ะ เปิดเข้ามาก็สิเห็นบรรยากาศการหาหน่อไม้ หากินหาอยู่ตามธรรมชาติ นี่ล่ะค่ะ ชีวิตในชนบทอเมริกาจ้า เพจน้องพิมมี่เนาะค่ะ นำเสนอเรื่องราวชีวิตความเป็นอยู่อยู่ในชนบทอเมริกา ชีวิตครอบครัวของน้องพิมมี่ พร้อมกับบรรยากาศวิวทิวทัศน์สวยๆงามๆ บรรยากาศธรรมชาติจากรัฐเวสต์เวอร์จิเนีย รัฐเวสต์เวอร์จิเนียเป็นอีกหนึ่งใน 50 รัฐของประเทศสหรัฐอเมริกา ขึ้นชื่อในเรื่องของภูเขาและก็ป่าไม้ ธรรมชาติสวยงามที่สุดเลยล่ะจ้า ผู้คนส่วนใหญ่อยู่นี่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมค่ะ แต่ละพื้นที่ก็สิมีพื้นที่ฟาร์มกว้างๆในลักษณะแบบนี้ ฟาร์มที่เพิ่นเฮ็ดบ่ว่าสิเป็นพวกฟาร์มงัว งัวนม งัวเนื้อ ฟาร์มข้าวโพด ฟาร์มถั่วเหลืองต่างๆจ้า ผู้คนอยู่นี่นะคะ ประกอบอาชีพอุตสาหกรรมในเรื่องของถ่านหินและก็ป่าไม้ สิเห็นว่าวิดีโอที่น้องพิมมี่ลงไป บรรยากาศป่าไม้หลายๆจ้า อยู่นี่เพิ่นเฮ็ดอุตสาหกรรมป่าไม้นำเนาะจ้า เป็นหยังคือเอิ้นเจ้าของว่าน้องพิมมี่เนาะจ้า ด้วยนิสัยใจคอเนาะค่ะ กะเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนจ้ะพี่น้องคะ ให้เกียรติและกะเคารพนะคะ ผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังกันทั้งหมดเนาะค่ะ บรรยากาศที่เห็นอยู่นี่นะคะ ก็เป็นบรรยากาศสวนผักหลังบ้านจ้า เบิ่งคักๆเด้อค่ะ สวนผักหลังบ้าน บ่แม่นสวนสัตว์จ้า ฝูงกวางที่เห็นอยู่นี่เนาะค่ะ ก็เป็นกวางป่าธรรมชาติค่ะพี่น้องค่ะ ก็บ่ได้อนุรักษ์เด้จ้านะคะ แต่ว่าฤดูกาลล่าสัตว์อยู่นี่มีช่วงนะคะ ที่เขาเปิดให้ล่าเนาะจ้า เขาก็สิออกแม่แพร่พันธุ์หลายๆแบบนี้ล่ะจ้า นอกจากนี้แล้วครอบครัวน้องพิมมี่ก็ยังได้ทำการเลี้ยงไก่ค่ะ เลี้ยงไก่ไว้ถ้ากินไข่จ้ะพี่น้องค่ะ ไข่ไก่ออร์แกนิกบ้านเฮานี่ล่ะจ้า โชคดีหลายนะคะ ที่ได้มาอยู่ในรัฐเวสต์เวอร์จิเนีย ที่เต็มไปด้วยธรรมชาตินะคะ ภูเขาแม่น้ำป่าไม้อย่างที่เห็นเลยค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งคักๆนะจ๊ะ ก็คือจั่งอีสานบ้านเฮา บวกกับวิถีชีวิตของเจ้าของ วิถีชีวิตของครอบครัวน้องพิมมี่เองเนาะจ้า บ่ว่าก็สิเป็นการเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ หาเห็ดหาหน่อไม้ตามฤดูกาล อันเว้าเรื่องหาหน่อไม้ก็จะแม่นข้อยมักหลายเด้อพี่น้องนะคะ มันเฮ็ดให้หายคิดฮอดบ้านได้นั่นเองเนาะจ้า ช่วงหน้าร้อนหรือว่าหน้าซัมเมอร์เนาะค่ะ เฮาก็สิพากันไปนอนป่าค่ะพี่น้องค่ะ นอนพักป่าบนภูเขาแบบนี้ละจ้า บรรยากาศธรรมชาตินะคะ มีทุกฤดูให้ติดตาม พี่น้องกดติดตามไว้โลดจ้า สิเห็นทั้งฤดูหนาว ฤดูร้อน ฤดูใบไม้ผลิต่างๆเนาะจ้า บรรยากาศของการเล่นน้ำบนภูเขาจ้ะพี่น้องคะ หม่องหาอยู่หากินน้องพิมมี่นี่ล่ะจ้า พลาดบ่ได้ดอกกับบรรยากาศตกปลาบนภูเขาจ้า เฮ็ดไปนำเสนอไปหั้นล่ะจ้ะพี่น้องจ้า หวังว่านะคะกะสิเป็นประโยชน์ให้พี่น้องเฮาได้เห็นนำ บางคนเพิ่นก็บอกว่าเปิดหูเปิดตาเนาะอีหล่าได้มาเที่ยวนะคะ ว่าแม่นได้มาเที่ยวเองฮอดอเมริกาพุ้นละว่าซั่นนะคะ น้องพิมมี่ก็ดีใจหลายจ้า ที่อย่างน้อยนะคะก็ได้แบ่งปันนะคะ รูปภาพหรือว่าวิดีโอเนาะจ้า ให้พี่ให้น้องเฮาได้เห็นนำจ้า สุดท้ายท้ายสุดแล้วเนาะจ้า ก็ขึ้นอยู่กับผู้เบิ่งผู้ฟังดอกจ้าพี่น้องค่ะ ว่าเพิ่นมักแบบใดเนาะจ้า มักวิถีชีวิตแนวใดนะคะ ก็เลือกเบิ่งได้เลยเด้อจ้า สำหรับตัวน้องพิมมี่แล้วนะคะ บ่ยึดติดอิหยังค่ะ ยึดติดความเป็นตัวของเจ้าของดีที่สุดค่ะ ผู้ใดสิว่าจั่งใดก็ซ่างนะคะ ข้อยสิเฮ็ดในสิ่งที่ข้อยมีความสุข แล้วก็บ่เดือดร้อนคนอื่นจ้า จั่งใดก็เข้ามาแล้วนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้อีหล่าเนาะจ้า เพื่อได้ปังนำเขาแหน่จักหน่อยเนาะจ้า วิดีโอนี้ลาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะคะ หัดเฮ็ดหัดทำไปเรื่อยๆจ้า บ่ทันได้เก่งดอกพี่น้องนะคะ คันบ่ได้คลิปหน่อไม้ก็คือสิบ่ปังนำเขาจักเทื่อดอกเนาะจ้า ไปค่ะ อีหล่าเก็บไข่ไก่แล้วเนาะค่ะ ก็สิเอาไปแบ่งปันเพื่อนบ้านแหน่นะคะ แล้วก็แบ่งปันพี่คนไทยแหน่เนาะจ้า บางทีเสาร์อาทิตย์ก็แบ่งขายนะคะ ลูกชายหล่าน้องพิมมี่เนาะจ้า มาซอยขายไข่ไก่ พอเป็นรายได้ไปโรงเรียนนั่นเองจ้า ฝากกดติดตามกันยาวๆแหน่เด้อจ้า